สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ พี่น้องจ๋า ก็สำหรับเมื่อคืนนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็ไปตามกันต่อเนาะ แนวทางมีให้ชมทุกวันนะคะ แต่จะเข้าไม่เข้านะคะก็ ไม่ทราบได้นะคะ เพราะว่าก็เจาะไปตามกำลังรายวันนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ จะจะหลุดบ่อยนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดบ่อยเนาะ ก็วันนี้นะคะ เปลี่ยนสูตร นะคะ ลองสูตรใหม่สักหนึ่งวันนะคะ ว่าจะมาหรือไม่มานะคะ วันนี้ ก็ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ ก็ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ไปตามต่อกันเนาะสำหรับวันที่ สิบสอง นะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะพยายามเจาะให้ดีทำให้ดีที่สุดนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมแอดเพียรชาแนลเหมือนเดิมนะคะ วันที่ สิบสอง เดือนสี่ ปีหกสี่นะคะ แนวทาง หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ เจาะสองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า รับชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ จะหมูหรือจ๋านะคะ รอลุ้นด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋า ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เจาะไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยโดนเลย ชักจะเบื่อแล้วกับเรา วี ไอ พี เอ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะพี่น้องชักจะเบื่อแล้ว แต่ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเลขก็ บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เด่นนะคะ เด่นสามนะคะ แล้วก็เด่นสี่นะคะ วิ่ง ห้ากับ แปดนะคะ พี่น้องจ๋า มาเจาะคู่สามกันนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง พี่น้องวิ่งรูดได้นะคะ สามสี่ สามห้า และสามแปดนะคะ ส่วนคู่เจาะสี่นะคะก็มี สี่หนึ่ง จะเจาะกระโดดหรือเปล่านะวันนี้ สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ รับชมด้วยความบันเทิงนะคะเดี๋ยว แอดจะเน้นให้นะคะพี่น้องจ๋าเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ แอดชอบสามสี่นะคะสามห้านะคะแล้วก็สามแปดนะคะ ส่วนสี่ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่ห้าแล้วก็สี่แปดนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะจดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็ปล่อยผ่านนะคะแอดก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพียงแต่สูตรนี้นะคะเจาะไปตาม กำลังรายวันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชื่นชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเพียรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า